ตำรวจภูธรภาคสองร่วมกับตำรวจตรวจคนเข้าเมืองไปจับชาวจีนครับที่เปิดร้านเสริมสวยกลางแหล่งท่องเที่ยวเมืองพัทยาเขาบอกว่าเปิดมานานแล้วครับไม่รู้ว่าเป็นเรื่องผิดกฎหมายครับ พลตำรวจตรีธีรชัยชำนาญหมอผู้บัญชาการกองบังคับการสืบสวนสอบสวนร่วมกับทางตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดชลบุรีเข้าไปตรวจสอบจับกุมร้านเสริมสวยที่ชื่อว่าแฮซาลอน อยู่ที่ริมถนนพัทยาสายสองหมู่เก้าหนองปรือบางละมุงชลบุรีครับหลังจากสืบทราบว่ามีเจ้าของแล้วก็พนักงานคุณผู้ชมครับคนจีนหมดเลยครับแอบลักลอบประกอบอาชีพสงวนของคนไทยจากการนำกำลังเข้าตรวจสอบก็พบว่าร้านนี้เนี่ยตั้งอยู่ใจกลางเมืองพัทยาเลยครับโดยขึ้นป้ายร้านเป็นภาษาจีนขนาดใหญ่ด้วยนะฮะตรวจสอบภายในร้านก็พบกับช่างตัดผมซึ่งเป็นชายชาวจีนกำลังถือปัตเตอร์เลียนกำลังตัดผมให้บริการลูกค้าอยู่เลยแล้วก็ยังมีชายพนักงานคนจีนอีกสองคนนี่ก็เป็นช่างตัดผมเหมือนกันจะคอยแนะนำทรงผมให้กับลูกค้า นอกจากนี้ยังพบนะครับว่าช่างเสริมสวยที่เป็นสาวบุคคลพื้นที่ราบสูงที่เชียงใหม่ไม่มีสัญชาติไทยนะครับอีกสองคนรวมทั้งหมดพนักงานรวมห้าคนซึ่งก็มีนายหวังชูปิงอายุสามสิบสี่ปีเป็นชาวจีนเนี่ยแสดงตัวเป็นเจ้าของกิจการดังกล่าวเบื้องต้นจากการสอบสวนนายหวังเจ้าของกิจการก็อ้างบอกว่าเปิดร้านเสริมสวยร้านนี้มามากกว่าหนึ่งปีละมีพนักงานรวมห้าคนเอาไว้รองรับลูกค้าคนจีนแล้วก็ชาวต่างชาติซึ่งไม่รู้เลยนะว่าเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายและอาชีพตัดผมเนี่ยเสริมสวยเนี่ยนะครับเป็นอาชีพสงวนของคนไทยอย่างไรก็ตามภายหลังจากที่สอบสวนแล้วตำรวจจึงได้แจ้งข้อกล่าวหานายหวังในฐานความผิดเป็นนายจ้างรับบุคคลต่างด้าวเข้าทำงานโดยไม่มีใบอนุญาตส่วนพนักงานที่เหลือก็ตั้งข้อหาเป็นบุคคลต่างด้าวทำงานโดยไม่ได้รับอนุญาตก่อนที่จะควบคุมตัวส่งพนักงานสอบสวนสภ.เมืองพัทยาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ
ทางด้านตำรวจท่องเที่ยวพัทยานะคะเขาเตรียมเอาจริงสาวประเภทสองหญิงขายบริการตามชายหาดเมืองพัทยานะคะเพื่อเป็นการป้องกันเหตุในช่วงของไฮซีซั่นพันตำรวจตรีพิชยะเขียวเปลื้องค่ะสารวัตรสืบสวนกองบังคับการตำรวจท่องเที่ยวท่องเที่ยวสี่นะคะพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจท่องเที่ยวอาสาสมัครตำรวจท่องเที่ยวชาวไทยแล้วก็ต่างชาติระดมกำลังปล่อยแถวกวดขันสาวประเภทสองหญิงขายบริการตามชายหาดเมืองพัทยาพร้อมทั้งประชาสัมพันธ์นักท่องเที่ยวเกี่ยวกับการป้องกันเหตุลักชิงทรัพย์สินของนักท่องเที่ยวด้วยซึ่งจากการลงพื้นที่ในครั้งนี้เนี่ยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจพร้อมกับอาสาสมัครนะคะไปเดินกวดขันค่ะ ที่ชายหาดเมืองพัทยาตลอดทั้งแนวเลยพอให้หญิงไทยที่มายืนคอยนักท่องเที่ยวพร้อมกับสาวประเภทสองเห็นเนี่ยก็จะพากันเดินลงหาดไปเจ้าหน้าที่ก็เลยทำการเชิญตัวทั้งหมดที่ยืนตามชายหาดมาทำประวัตินะคะแล้วก็สามารถเชิญตัวมาได้ทั้งหมดสามสิบหกคนด้วยกันมีการสั่งห้ามยืนเกาะกลุ่มตามชายหาดขายบริการให้กับนักท่องเที่ยวแล้วก็จะทำการกวดขันทุกวันหากพบจะดำเนินการนะคะจับกุมส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปด้วยนะคะ